สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้แม่เจ้ยนะคะ มารอรถนะคะ เพื่อจะไปไหนนอน รอรถพ่อเปาเนาะ จะติดรถไปด้วยนะคะ จะไปทำบุญที่ วัดบ้านมะนาวเนาะ อันนี้ก็มารอรถแล้วนะคะ ที่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ รอรถที่หน้าบ้านนะคะ ติดต่อกับ สาวปานแล้วนะคะ ว่าจะไป ไปทอดผ้าป่าเนาะที่บ้านมะนาวนะคะ ก็มารอรถอยู่ที่หน้าบ้านนะคะเผื่อแม่ออฟมา รอรถอยู่เด้อนี่นะคะ อยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่สิบสี่นะคะ เจ้ยก็แต่งตัวรอแล้วนะคะ ว่าจะไปทำบุญเนาะ รอรถอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวพ่อเป่าก็คงจะมานะคะ ไปร่วมทำบุญด้วยกันเด้อค่ะ วันนี้ เมื่อวานก็ไปแล้วนะคะ เมื่อวานก็ไปแล้วนะคะทำบุญ บุญบ้านกกอกวันเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นบุญบ้านมะนาวนะวันนี้ก็จะพากันไป รอรถอยู่ที่นี่เด้อมารับอืมแม่เจ้ยได้ที่หน้าบ้านนะ รออยู่ที่หน้าบ้านเด้อเมื่อกี้นี้นะคะ เหมือนกับ เหมือนเห็นรถลุงฟื้นนะคะ เห็นรถ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนรถ หมวดฟื้นเนาะไปแล้วนะคะ แต่ ไม่ได้บอกให้เขา จอดนะคะ รออยู่ที่ข้างทางก็เลย น่าจะใช่นะคะรถหมวดฟื้น ป้าคำใสนะคะ ไปแล้วเมื่อกี้นี้ บึ้งไปเลย แต่ว่าไม่ได้จอดนะคะ เราก็ต้องรอนะคะ รอ ก็คงจะมีรถไปแล้วล่ะเนาะเพราะว่าบอกแม่ออฟแล้ว อ้าวมาพอดี
ผู้เพิ่น
มาถึงแล้วนะคะ
คณะตำบลเพิ่น
นี่นะคะ รถ
คุ้มทั้งสามตำบลนะว่า
ของ หมวดฟื้นเด้
ตำบลหนองหลวงหนองแคนบางแดง
อนะคะมาถึงแล้วนะคะทั้งแม่ออฟ พ่อเป่าเราก็มาถึงก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี้พระครู อุดมพัฒนกิจเนี่ยมาเป็นเจ้าคณะตำบลหนองแคนบางแดงนี่นะ
มาถึงแล้วนะคะที่ที่
เพิ่นคุ้มสองตำบลนั่น
บ้าน วัด ภูกำพร้านะคะ
แต่ว่า
มาถึงแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็เงียบกริบอยู่นะคะยัง
กกตูมนะมี มีตำบลเดียวแต่มีเจ้าคณะตำบลสองลูกคือในสองเขต
เรามาถึงก่อนนะคะ
เขตพอมัน
มีพ่อเปาป้าคำใสแล้วก็หมวดฟื้นนะคะ
ถ้ามีสิบวัด ก็ เราสามารถที่จะ
มาถึงแล้ว
แยก มันบ่พอที่แรก มันได้เก้าวัดก็เลยยืม
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ยังไม่มีใครมานะคะแต่มีพระครูเนาะ
เพิ่นว่าให้คืนได้ยืมนะกะเอ็ดเรื่องเขายืมคืน แล้วเจ้าคณะตำบลเพิ่นเอ็ดเรื่องเพิ่นอยากได้คืนกัน
ยังไม่ได้
พอจะครูมาครบแล้ว
เมื่อคืนนะคะเนาะหมอลำซิ่งจะอยู่ตรงนู้นนะคะ
บ้านป่าไม้แต่บ้านบ้านป่าไม้ยังบ่ทันได้เป็นวัด
อันนี้ก็นะคะยัง
เลยวัดป่าไม้ก็ถูกต้องแต่วัดภูกระอองนะป่าไม้
มันมีร่มรื่นดีเนาะก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะโอ้โรงครัวก็ยังเงียบกริบอยู่
แต่ของวัดกกตูได้สิบ สิบเอ็ดนั่นวัดภูกำพร้า
เรามาถึงแล้วมาถึงก่อนเพื่อนเลยนะคะ
เอาเราคาเวลาไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไหว้พระรับศีลเนาะ
มาถึงแล้ว สองคันสามคันเรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ